ตีสองใครอยากได้วิชาสายเสกจากบอสครูพี่ตุ้มค่ะเต็มเต็มค่ะ ใครอยากได้วิชาสายเสกจากรุ่นพี่ โฟร์ แอล ค่ะ จะมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จจริงและทำแม่งได้จริงค่ะไปเจอกันนะคะบอกเลยว่างานนี้จ้างมึงไปเรียนลูกบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ แต่หนูจะไม่ได้แค่ซื้อบัตร หนูจะได้ของขวัญมูลค่า สองพัน กว่าบาทคืนไปด้วยครูจะบอกแบบนี้นะกำลังบอกให้คนข้างนอกครูครูพี่ตุ้มคะหนูสนใจอยากจะไปด้วยคนข้างนอกไปด้วยได้ไหมคำตอบคือได้ลูกหนูไปสมัครกับตัวแทนที่เขาเขาดูไลฟ์เขาฝากร้านไว้ที่หน้าเฟซพี่ตุ้มสุชาดาสละม่วงนะคะเหมือนหนูไปเปิดโลกทัศน์ลูกหนูรู้ไหมว่าคอร์สที่ครูสอนแต่ละคอร์สที่บอสครูพี่ตุ้มไปเปิดแต่ละคอร์สนะมันจะมีคนที่ไม่เข้าใจกฎแรงดึงดูดงงกับกฎแรงดึงดูดไม่เข้าใจกับการขายกูแม่งจะใช้ยังไงแม่งให้กูขายดีเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเขาเพิ่งสมัครเป็นตัวแทนแล้วเขาเข้าไปในคอร์สเขาไปตื่นรู้ลูกเขาไป เขาเรียกป่อมป๊อปคอร์นในหัวมันแตกป๊ะ มาแตกป๊ะแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยนี่เหรอ เฮ้ยมันมันสิ่งนี้เหรอที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายๆมึงจะดูใครลูกมึงดูบอสครูพี่ตุ้มจากผู้หญิงแม่งติดลบเกือบสองล้านค่ะมารวยมารอดนะคะสี่เดือนครูปลดหนี้ได้ยังไงวะเกือบสองล้านทำไมครูพี่ตุ้มแม่งทำได้ถ้าไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้เป็นอันขาดค่ะครูฟันธงนะคะแต่เมื่อครูพี่ตุ้ม มาสอนตัวแทนเห็นไหมคะตัวแทนก็เปลี่ยนชีวิตไปพร้อมครูพี่ตุ้มค่ะไม่ได้เปลี่ยนแค่คนเดียวลูกแต่เราเลือกจะเปลี่ยนทั้งแบรนด์หนูจะได้ความรู้ได้ไอเดียที่ คนข้าง ครูอยู่ๆไปฟังแบบนั้นน่ะครูจะบอกให้ถ้าหนูอนุญาตตัวเองเปิดหูทิพย์ ถ้าหนูอนุญาตตัวเองให้เปิดใจวันนั้นหนูจะได้คีย์สำคัญของชีวิตค่ะและหนูจะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลถ้าหนูเป็นคนหนึ่งที่ขาย โฟร์ แอล มาแล้วหลายเดือนแต่หนูยังขายไม่ดีครูบอกเลยมึงต้องไปคอร์สนี้ค่ะ มึงต้องไปงานนี้ค่ะเพราะว่าต่อมแตก ต่อมตื่นรู้หนูจะแตกดังป๊อกแล้วหนูจะกลับมาแบบมีชีวิตที่พุ่งทะยานเหมือนพี่ๆหลายคนเขาพุ่งทะยาน เพราะนี่คือสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ที่หนูจ่ายออกไปกูเลี้ยงข้าวตอนมึงแหมอีจอยเหย กูเลี้ยงเบรกมึงแหมอีจอยเหยอันแสงสีเสียงอลังการงานสร้างแหมแกเข้าตอนกับกล้าเบรกกับหมดละแล้วกูเอาตังค์ที่ไหนอันของขวัญของมึงแหมหมอ สองพัน กว่าบาทกูได้กำไรกว่านี้ไม่ <laughs> กูไม่ได้คิดว่ากูจะได้กำไรหรือจะขาดทุนแต่กูคิดว่ากูแม่งอยากให้ลูกกูมาว่ะกูอยากให้ลูกกูเปลี่ยนชีวิตค่ะมึงขาย โฟร์ แอล มาเนิ่นนานแล้วมึงยังไม่เปลี่ยนชีวิตมึงตัดสินใจอีจอยมึงไปงานนี้บอกเลยว่าโคตรของโคตรของโคตรคุ้มค่ะ ใครไม่ไปพลาดมาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะได้ของไป สองพัน กว่าบาทจ้างมึงไปเรียนอีจอยมีของรางวัลแจกในคอร์สด้วยค่ะและที่สำคัญที่สุด เซอร์ไพรส์ใหญ่มากๆค่ะ เซอร์ไพรส์ใหญ่มากๆค่ะจากครูใหญ่ โอ๊ยไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะหนูจะเจอเซอร์ไพรส์ที่มันทำให้หัวใจไม่เต้นตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำกลับมาแล้วหนูจะอยู่ไม่ได้ไฟหนูจะลุกโชนหนูจะรู้ว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วเปลี่ยนชีวิตกูแม่งไม่ใช่คนเดิมละกูจะคือคนใหม่กูคือคนใหม่ที่มันใช้อะไรกว่าเดิมกูจะเปลี่ยนชีวิตกูตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนูจะตัดสินใจแบบที่ครูพี่ตุ้มไปเจอครูจิตาที่การตลาดเหนือมนุษย์ที่เชียงใหม่ค่ะครูพี่ตุ้มตัดสินใจทันทีว่ากูไม่เอาอะไรแล้วพอกันทีชีวิตแบบเดิมชีวิตบัดซบค่ะชีวิตติดหนี้ชีวิตเครียดๆหนักๆเหนื่อยๆค่ะตีนไก่หน้าผากเจ้าหนี้จะมาทวงกูไหม กูไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบนี้กูตัดสินใจว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปกูลาขาดแล้วจากชีวิตเดิมๆเพราะครูแม่งตื่นรู้แล้วว่านี่คือทางลัดนี่คือลายแทงขุมสมบัติที่กูจะเจอเพื่อเปลี่ยนชีวิตเราจะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันตลอดกาลถ้าหนูเป็นคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงครูพี่ตุ้มอยู่ตอนนี้นะคะแคมป์อะไรเหรอครูมันคือการจัดแคมป์แบบ Meet and Greet หนูจะได้รับทั้งกำลังใจแรงบันดาลใจความรู้เกี่ยวกับวิชาสายเสกแบบปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ค่ะหนูจะรู้ว่าเฮ้ยขายออนไลน์ยังไงวะแม่งให้รวยอ่ะขายออนไลน์อย่างไรให้มันปลดหนี้ภายในระยะเวลาแค่สี่เดือนนี่หนี้สองล้านและเหลือเงินเหลือๆเป็นล้านๆแม่งบอสครูพี่ตุ้มแม่งทำได้ยังไงวะครูจะปล่อยคายตะขาบและที่สำคัญคือไม่ใช่มีแต่ครูในลูกมีรุ่นพี่อีก โอเคและ ที่สำคัญแม่งครูใหญ่ของพวกเราไปให้กำลังใจด้วยดีไม่ดีครูแบบตื่นเต้นมากนะคะงานจัดที่นะคะ อ่าโรงแรมปิ้นพาเลทนะคะในวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะงานเริ่มแปดโมงงานเริ่มแปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเต็มๆค่ะพลังงานสูงเลี้ยวเต็มๆจากทุกๆคนที่ไปร่วมงานค่ะ